มาโน โพลกิ้งพอใจที่ทีมชาติไทยเล่นได้ตามแผนที่ซ้อมไว้ ก่อนที่จะเอาชนะสิงคโปร์ไปแบบขาดลอยในเกมที่สองของซีเกม โดยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ห้าประตูต่อศูนย์พร้อมแซงขึ้นไปนำจ่าฝูงด้วยการมีสามคะแนน โดยมาโน โพลกิ้งได้กล่าวว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับเรา หลังจากที่เราพลาดไปในเกมแรกและเราพลาดไม่ได้อีก แต่สิ่งที่สำคัญคือแนวทางการเล่น เราสามารถเล่นได้ตามแผนที่ซ้อมไว้แบบที่เราต้องการ เราอธิบายให้ผู้เล่นฟังและให้เล่นตามแนวทางของเรา โดยเกมแรกเราไม่สามารถที่เล่นตามแนวทางได้ เพราะเราเหลือแค่สิบคน ผมเองต้องขอรับผิดที่เปลี่ยนไปเล่นเกมรับมากไป ซึ่งสถานการณ์ก็จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะผู้เล่นมีน้อยกว่า แต่เราไม่ถนัดในการเล่นเกมรับ เกมนี้เราเล่นในแนวทางที่เราต้องการ และทุกคนก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เรายังดีใจอะไรไม่ได้มาก เพราะเรายังมีเกมที่ยากรออยู่จริงๆ ครึ่งแรกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเกมจะเป็นแบบนี้ เพราะเราคุยกันมาก่อน ที่จะเริ่มเกมว่าเราต้องอดทน เพราะสิงคโปร์มารับแน่นและมีวินัย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้ประตูแรกก็อึดอัดพอสมควร เราได้คุยกันพักครึ่ง เราได้ประตูแล้ว และสิ่งที่เราต้องทำคือ ครึ่งหลังเราเอาบอลไปข้างหน้า และคอยจังหวะที่ถูกต้องและสร้างโอกาส และนักเตะก็ทำได้ดี พอใจกับแนวทาง ผลไม่ได้สำคัญ แต่แนวทางที่เราเล่นต้องมาจากการซ้อมและแนวทางที่เราต้องการ ผู้ตัดสินบอกว่าผมทำให้ไลน์แมนสับสน เพราะกรรมการก็ใส่สีดำแล้วมันต่างกัน แต่มันคือกฎก็ต้องยอมรับ ผมอยากใส่เสื้อนำโชค แต่นัดนี้เราใส่เสื้อดำและเอี้ยมสีเหลืองแล้วชนะ ผมก็คงต้องใส่แบบนี้ต่อไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชาที่เทียนตรวงสเตเดียม วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า